ธนพจน์ ภูมิธนพานิช นายกสมาคมทหารผ่านศึกนอกประจำการจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
ดิฉันนางสาวยุพาพินสายสีแก้ว ผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตเลยนำทหารผ่านศึก ครอบครัวทหารผ่านศึก จังหวัดหนองบัวลำภูและจังหวัดเลย มารับการเยี่ยมเยียนจำนวน 400 นาย บัดนี้พร้อมแล้วค่ะ
การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและคณะเข้าประจำทหารผ่านศึก
ทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึก ในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูในวันนี้ ซึ่งถือเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับเหล่าทหารผ่านศึกเป็นอย่างยิ่ง และตัวเองมีส่วนร่วมในการดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่างๆสมาคมทหารผ่านศึกนอกประจำการจังหวัดเลยและสมาคมทหารผ่านศึกนอกประจำการจังหวัดหนองบัวลำภูระดับอำเภอจำนวน 6 อำเภอดังนี้ ประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกอำเภอนาตา อำเภอนาวัง กระผมขอเรียนท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหาร ได้
แล้วก็สัสดีจังหวัดครับแล้วก็ผบ.จังหวัดนะครับ
ปีละ120 ล้านมาโดยตลอด นั่นหมายความว่าเอาปี67เป็นตัว ผมมีหน้าที่2หน้าที่ครับ หน้าที่ที่1ดูแลนักรบและครอบครัวนักรบ ให้ดีที่สุด 2ผมมีหน้าที่ดูแล พนักงานองค์การสงเคราะห์ลูกน้องผม ให้ดีที่สุด ในหลวงรัชกาลที่10องค์ท่านยังเสด็จพระดำเนินเคียงบ่าเคียงไหล่กับเราพวกเรานักรบ ผมเชื่อว่าอาจจะนั่งอยู่ในนี้ด้วยซ้ำไป ยุทธการบ้านหมาแข้ง พระองค์ท่านประทับแรมกับเราในแนวหน้า ซึ่ง ท่านแม่ทัพก็ดี ท่านพระองค์พันในพื้นที่ก็ดีกราบทูลพระองค์ท่านว่าวันนี้ ช่วงนี้มีการปะทะอย่างต่อเนื่องแต่พระองค์ท่านยังประทับแรมอยู่กับพวกเรา มมทพ28ก็จะง่ายขึ้นก็ ด้วยความที่ หลายเรื่องบางคนพี่ครับบางคนเนี่ยเมื่อกู้ไปแล้วเนี่ยก็ไม่ทำตามสัญญาครับ อยากบอกพี่นี่และครอบครัวว่า พวกเรา ถ้า ลูกหลานเราเสพยาเอาไปบำบัด ขอพี่ว่าเราจะไม่เป็น ผู้ค้าผู้ขายผู้เสพไม่เป็นที่พักยา ไม่ให้เป็นจับสายยา ใน ยาเสพติดทั้งหมดครับขอพี่
ที่คณพจน์พงษ์ธนพานิชนายกสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดหนองบัวลำภู ที่มีงานสำหรับทหารผ่านศึกขึ้นวันนี้เพราะว่าได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการทหารผ่านศึกผู้อำนวยการองค์การทหารผ่านศึกนะครับพลเอก เดชทิธิเหลืองงามขำซึ่งท่านได้มาตรวจเยี่ยมทหารผ่านศึกในจังหวัดหนองบัวลำภูเรา มีสมาชิกทั้งหมด 4,265 ราย ทั้งหมด 6 อำเภอนะครับเป็นครั้งแรกที่ท่านได้ลงมาเยี่ยม แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ทหารผ่านศึกภาคภูมิใจที่ผู้หลักผู้ใหญ่
ทำงานรับใช้พวกเราแล้ว
ให้ความสำคัญให้ความใส่ใจ
หนึ่ง
สร้างความเชื่อมั่นนะครับความรักหมู่คณะ
พวกเราที่ ยากไร้และไม่มีคนมาดูแลพวกเรา
นะครับแล้วก็จะพยายาม สร้างความรักความสามัคคีเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับตราบใดที่สมาคมยัง ได้รับความไว้วางใจจากทางองค์การก็จะทำให้ดีที่สุด ยึดมั่นในอุดมการณ์ในการที่ เทิดทูนรักษาไว้ซึ่ง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แล้วก็รักษาสิทธิของเพื่อนพ้องน้องพี่ทหารผ่านศึกทุกหมู่เหล่านะครับภายในจังหวัดหนองบัวลำภูซึ่งแบ่งออก เป็นตามชั้นบัตรได้คือบัตรชั้นที่ 1 บัตรชั้นที่ 2 และบัตรชั้นที่ 3 นะครับซึ่งแต่ละท่านบัตรชั้นที่ 1 อย่างบางท่านก็สามีได้เสียชีวิตลงภรรยาได้รับบัตรก็พวกเราก็ยังดูแลกันอยู่นะครับสิทธิที่ พึงมีพึงได้นะครับทางองค์การทหารผ่านศึกก็ไม่ได้ทอดทิ้งเพียงแต่ว่าเจ้าหน้าที่ ไม่มากนะครับแล้วก็การมาเยี่ยมเยียนนั้นอาจจะไม่ครอบคลุมทั่วถึงก็เลยมีการจัดตั้งสมาคมและก็เครือข่ายระดับอำเภอขึ้น ครับในส่วนตัวผมเป็นนายกสมาคมผมดูแลทั้งหมด700 กว่าตำบล 1,000 กว่าหมู่บ้านนะครับซึ่งมีสมาชิกทั้งหมดตามที่ผมเรียนไปแล้วก็ 4,265 นายนะครับซึ่งถามว่าครอบคลุมไหมยังแต่เราต้องการ ที่จะช่วยเหลือดูแลพวกเราตลอดไปครับ
ไปถึง ผู้ที่ในบรรยากาศตอนนี้บ้างครับ
ครับในส่วนหนึ่งที่อยากจะเรียนไปถึงผู้ท่านผู้มีอำนาจนะครับทุกกระทรวงทบวงกรม พวกเราทหารผ่านศึกได้ทำหน้าที่ปกป้องรักษาอธิปไตยของประเทศชาตินะครับ ตราบเท่าชีวิตรับราชการ และก็บางท่านเป็นทหารพระราชบัญญัตินะครับก็ไปทั้งป้องกันประเทศ แล้วก็ทั้งปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ภายในประเทศนะครับ บางท่านก็สูญเสียไปแล้ว บางท่านก็ได้รับ การพิกลพิการมา ก็อยากจะฝากเรียนถึงไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจ โดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ในเงินเยียวยา 3,000 บาท ถ้าหากว่าท่าน มีโอกาสจะนำเสนอให้กับส่วนเกี่ยวข้อง ได้พิจารณาออกเป็นพระราชบัญญัติ บังคับใช้ผ่านสภาก็จะเป็นสิ่งที่ดียิ่งสำหรับพี่น้องชาวทหารผ่านศึกนะครับ บางท่านในลำบากจริงๆ ข้าราชการบำนาญเศรษฐกิจก็สูงรายได้ก็เท่าเดิมนะครับ ก็ลำบาก สูงอายุนะครับส่วนมากก็ 60 ขึ้น แล้วก็บางท่านที่เป็นทหารตามพระราชบัญญัติคือทหารเกณฑ์ปลดเกษียณออกมาแล้วมาทำไร่ทำนาไปรับจ้าง อยู่ต่างแดนนะครับ บางท่านไปป้องกันประเทศแถวช่องบกสุรินทร์ศรีสะเกษหรือว่าปากใต้ ทำนองนี้นะฮะรายได้ไม่เพียงพอก็อยากจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ดูแล มุ่งเน้นในเงินสวัสดิการ 3,000 บาทนะครับ ที่จะเขาเรียกว่าเงินเยียวยาทหารผ่านศึกนะครับ ในส่วนเป็นรายเดือนอยู่แล้วก็คงจะ พอกล้อมแกล้ม ในส่วนตัวผมนี่จะดูแลเพื่อนพ้องน้องพี่ทหารผ่านศึกทุกหมู่เหล่าครับเท่าที่พลังจะมีนะครับ เพราะว่าสมาคมไม่มีงบประมาณ เพียงแต่เป็นสื่อกลางระหว่างทหารผ่านศึก แล้วก็สำนักงานเขตสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตเลยไปถึง องค์การทหารผ่านศึก ระดับประเทศครับ ผู้หญิงนะเป็นสุภาพสตรีมานะครับก็คือท่านที่เป็นครอบครัวบัตรชั้นที่1นะครับซึ่ง บิดาหรือบุตรชายเสียชีวิต ในการรบ ในการป้องกันประเทศนะครับ ก็ได้บัตรครอบครัวบัตรชั้นที่1ก็มาแทนนะครับ พวกเราก็มีการประชาสัมพันธ์ไปว่าผู้ถือบัตรทหารผ่านศึกทุกชั้นบัตร มารับการตรวจเยี่ยม วันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นโอกาสที่ดีของชาวพี่น้องทหารผ่านศึกจังหวัดหนองบัวลำภูเราที่ได้มีโอกาสได้พบปะกับท่าน ผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกซึ่งไม่เคยมีสักครั้งตั้งแต่แยกออกมาจากจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็มีวันนี้เป็นวันแรกนะครับ ซึ่งผมเองในฐานะนายกสมาคมก็ประทับใจภูมิใจ คึกคักนะครับ เกินยอดเกินเป้าหมายและก็สิ่งที่เราจะได้ก็คือกำลังใจที่เราจะต้องดูแลกันและกันตลอดไปนะครับ และความสำคัญของคนรุ่นหนุ่มๆที่ได้รับบัตรผ่านศึก หน่วยงานภาครัฐที่จะนำไปใช้บางท่านก็เป็น ผู้นำชุมชน บางท่านก็เป็นผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ บางท่านก็ เป็นอสมหรืออะไรต่างหยิบฉวยมาใช้ได้นะครับ เพราะว่าพวกนี้ได้ผ่านการฝึกอบรมนะครับ รู้สึกว่าจะ มีความคล่องตัวนะครับ อันนี้ก็สามารถเอามาใช้ได้ในส่วนของระดับจังหวัด